สวัสดีค่ะคุณผู้ชมนี่คือเอ่อเสื้อแส่วนะคะ จากบ้านหนองแร้งอำเภอขุนหาญนะคะ สวยงามมากค่ะ นี่นี่สีดำนะคะ สีดำอ่ะมีสีอะไรอีกคะพี่สมรนี่คือร้านประจำนะคะ ที่เราอ่ะดูแลการดู pattern การตัดค่ะคุณผู้ชมสวยงามมาก อันนี้สีเหลืองดอกลำดวนใช่ไหมคะ มีสีอะไรอีกคะพี่สมรที่เป็น อันนี้สีกุลาแต่จะเป็นรูปทรงแบบนี้นะคะ ดู pattern เป๊ะปังมากเลยค่ะ อ่าอันนี้สีอะไรเอ่ย อันนี้สีลาวาค่ะ สีลาวาสามารถซื้อไปแล้วไปแส่วได้นะคะ นี่มีการประยุกต์ apply ใส่ลายขอพระราชทานลายเอสนะคะ อันนี้จะเป็นเสื้อสีสีชมพูแต่เป็นเขาเรียกว่าลายพริกไทย ลายพริกไทยนะคะ สวยค่ะคุณผู้ชม อ่า สวยงามค่ะ มีอะไรมาโชว์อีกคะพี่สมรค่ะแล้วเราจะให้ดูนะคะอ่าสำหรับสุภาพบุรุษนะคะ สุภาพบุรุษ สุภาพบุรุษก็มีนะคะ เสื้อสุภาพบุรุษ อ่านายโชว์สุภาพบุรุษอีก อ่า ดูราคาซิราคาเท่าไหร่ พันห้านะคะ เป๊ะมากค่ะ เป๊ะเวอร์สำหรับท่านใดที่สนใจเชิญชวนนะคะ ค่ะ